สวัสดีครับ ผมกวีวิทย์ ถวิลวิยานนท์นะครับ เป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ KGI นะครับ ดูแลหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ เราได้ออก report ตัว PTTGC นะครับ ก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังนะครับคณะกรรมการบอร์ด PTTGC เนี่ยอนุมัติขายหุ้น สามสิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับของไทยแทงเทอร์มินอลนะครับหรือว่า ที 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 นะครับให้กับตัวบริษัท พี ที ที Tank Terminal นะครับหรือว่า พี ที ที Tank นะครับซึ่ง หลังจากที่ ธุรกรรมนี้แล้วเสร็จซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นใน quarter หนึ่งสองหกเนี่ยตัว PTTGC ยังถือหุ้นเหลืออยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บน ที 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 นะครับแล้วก็ พี ที ที Tank เนี่ยจะขยับ ขึ้นมาถือหุ้นที่ สามสิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ บน ที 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 นะครับส่วนผู้ถือหุ้นอื่นๆเนี่ยยังถือหุ้นเหมือนเดิมนะครับใน ที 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 นะครับธุรกรรมที่สองเนี่ยบอร์ดอนุมัติขายตัว Tank Storage Tank สิบเอ็ด แทงนะครับแล้วก็สอง Jetty นะครับให้กับ พี ที ที Tank นะครับแล้วก็จะไปเช่ากับนะครับตัวแทงเนี่ยทั้งหมดเก้าแทงนะครับเป็นระยะเวลาสามปีนะครับ การทำอย่างเงี้ยเนี่ยจะทำให้ตัว PTTGC เนี่ยในแง่ของ balance sheet เนี่ยมีเงินสดเข้ามาทันทีประมาณสัก เก้าพันสองร้อย ล้านบาทนะครับประกอบด้วย สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทจากการขายหุ้น สามสิบห้าจุดสี่สาม บน ที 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 นะครับแล้วก็อีก สี่จุดแปด พันล้านบาทเนี่ยมาจากการขาย asset ตัว ตัว storage tank แล้วก็ jetty ออกไปนะครับในแง่ของตัว พี แอนด์ แอล เนี่ย คาดว่าตัว PTTGC จะมี extra gain เข้ามานะครับเป็น extra gain ที่ after tax ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ประมาณสัก สองพันสามร้อย ล้านบาทนะครับเป็นจากขายหุ้น ใน ที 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 เนี่ย extra gain ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นจากการขาย asset นะครับทั้งตัวแทงแล้วก็ jetty เนี่ยเป็น extra gain อีกประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเข้าในงบกำไร ปี สองพัน ยี่สิบห้า งบกำไรปีนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของ earning recurring earning เนี่ยหรือ operation เนี่ยเราคาดว่ากำไรจะลดลงในแง่ของ PTTGC เนี่ยสัก ปีละประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านบาทต่อปีนะครับจากการที่การถือหุ้นใน ที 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 เนี่ยลดลงนะครับก็เลยทำให้ share of profit ลดลงนะครับแล้วก็ไอ้พวกแทงกับ jet Jetty เนี่ยที่ขายออกไปก็ทำให้ตัว earning ฝั่งนี้ลดลงนะครับในแง่ของ earning forecast ปี สองพันยี่สิบห้า ของเราเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าจะมี extra gain ที่เป็น after tax เนี่ยเข้ามาอยู่ประมาณสัก สองพันสามร้อย ล้านบาทนะครับก็เลยจะทำให้ปัจจุบันเนี่ยเรา forecast กำไรปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ที่ขาดทุน สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับเมื่อมี extra gain เข้ามา สองพันสามร้อย ล้านบาทเนี่ยก็น่าจะทำให้งบปีกำไรของปี สองพันยี่สิบห้า เหลือเป็นขาดทุนที่ประมาณสัก ห้าร้อย ล้านบาทนะครับจาก extra gain ที่เข้ามานะครับส่วนกำไรปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเรา forecast ไว้จะมีกำไรอยู่สัก หกพัน ล้านบาทนะครับตัว recurring earning ลดลงประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทต่อปีเนี่ยก็เลยทำให้มี downside risk บน earning forecast ของเราในปี สองพันยี่สิบหก อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากกำไร หกพัน ล้านบาทนะครับก็มุมมองของเราเนี่ยในแง่ของ พี ที จี ซี เรามอง positive นะครับกับดีลนี้ทั้งการขายหุ้นใน ที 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 นะครับหรือว่าการขาย asset คือตัวแท้งกับ Jetty ออกไปเพราะว่าจะทำให้ได้เงินมารวมกันเนี่ย เก้าพันสองร้อย ล้านบาททันทีนะครับก็ทำให้ balance sheet แข็งแกร่งขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งแท้งแล้วก็ Jetty นะทาง จี ซี มองว่าเป็น non core asset นะครับ การนอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้ตัว net debt to EBITDA ratio แล้วก็ net debt to equity ratio ของ PTTGC ลดลงนะครับทางคณะกรรมการบอร์ดของ จี ซี เนี่ยเรียก อี จี เอ็ม ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับเพื่อให้ผู้ถือหุ้นอนุมัติ transaction นี้นะครับในมุมมองของเราก็ยังให้ rating neutral บน PTTGC นะครับ target price กลางปีหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับก็นักลงทุนท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้กวีวิทย์นะครับหรือว่าสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ใน report นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ